รู้ว่าได้พระถาวรในสัตว์
กูจัด
ไอ้เหี้ยใครแม่งชวนกูวะ
เฮ้ย
เดี๋ยวจัดเลยเชื่อกู แบบ เลือก ต้องติดตาม เข้าทำสามดิ
ไงก็ท้องจะไงก็ตามตับ
เข้าที่ตั้งห้องนะ
มันแม่สัตว์มันแม่สองสอง
เดี๋ยวใครจะแต่งอะไร
เฮ้ยมึงพร้อมยัง เฮ้ยทำไมมึงต้องเปลี่ยนภาพเป็นซอสอาร์ตออนไลน์ เนี่ยมึงขึ้นภาพเป็นซอสอาร์ตออนไลน์เนี่ย เชิญได้ยัง
ยัง ผมไปเจอเอง
ไม่ต้องหรอกน็อตมันเข้ามาแล้ว
เฮ้ย ไม่ต้องมา55ดีกว่า
ไม่เอา
มึงเก่งนะมึง
น็อตมันจะเอาสอง
น้อง 55เหอะ
255ใช่ป่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยเนี่ยดิ
ถ้างั้น
ไม่ห่วงอะไรหรอก
ทีมคนละสองบอทสาม ทีมสองบอทสามโอเค
มึงแค่พักแน่ใจนะพักต้องออกสายแทงนะ พักต้องเป็นสายแทงนะเพราะไอ้นั่นติดมันจะเป็นสายแทง
อันติสายแท้งเว้ยเพราะ
มันติดมัน
มันเป็นแบบนี้เว้ย
นาคอสกูสู้ กูเชื่อเปล่านาคอสกับกูสู้แทงไม่ได้เอ้ยนาคอสกูอะสู้พักไม่ได้ สู้ไม่ได้กูว่าของเต็มกูว่าสู้ไม่ได้ วิดีโอไล่สัตว์แหม
เฮ้ย
จ่าเลย เดี๋ยวผมเข้าเกมเลยดีกว่านะครับผมจะสู้กับบอทนะครับวันนี้ก็ เฮ้ยฝั่งนี้แหละเราจะเล่นกับบอทเว้ยเราจะไม่เลือกตัวโอเคป่ะ
โอเคงั้นกูจะเลือก
challenge challenge challenge
เลือกกากเลือกถือว่ากากเลยนะเลือกถือว่ากากนะ
สวัสดีครับผม ผมจะไม่เลือกตัวผมจะไม่เลือกตัวแรงนะครับแล้วพร้อมกับเพื่อนๆครับการ Channel
ไม่เลือกครับไม่เลือกครับ
KK Channel แล้วก็ฟีฟ่า 2018 กูแนะนำตัวอยู่แล้วพบกับผมน็อตเดชครับผมก็ไปถึงกันเยอะเนาะเมื่อกี้ผมก็คุยกับเพื่อนอยู่
M M M K K ขานเก่ง
แล้วเราให้เข้ากันเลยเกมดีกว่าเราค่อยอัดเนาะ
เฮ้ยถ้ากูได้ตัวกลางจะมาโทษ
เออแล้วครับเราได้ตัวที่เราต้องการนะครับนี่ผมไม่เลือกตัวครับ
เฮ้ยตอนนี้กูต้องการพอดีเลย
ฟังกูจะอธิบายตอนนี้ผมไม่ได้เลือกตัวเลยนะครับ ผมไม่ได้เลือกตัวครับได้ครับ นาตาย่าครับฝั่งเรามีนาตาย่ามาอังก้าแวนแล้วก็อะไรนะ
สานิต
ซานิสฝั่งมันมี
ทำไมรู้สึกมีแค่ตัวติดแค่ตัวเดียววะ
ไอหมึก แพนด้ากระทิงหิมะแล้วก็ไอผีเสื้อนะครับผมเรียกอย่างนี้นะครับผมมีเกียรติเรียก
คลิกซี่ครับ
ควิกซี่ครับไอตัวบนชื่อควิกซี่นะครับตัวนี้ครับ
คณิกซี่
คณิตมึงชอบเรียนคณิตดิ
ในนี้ผมโหดสุดแล้วครับในนี้ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมจะโชว์เทปให้ทุกท่านดูกันนะครับผม
ไอ้เหี้ยทำไมกูตีแบบไม่เวลไม่เต็มเว้ยตีแค่นิดเดียวเอง
แยกคนละทางนะกลางไปสอง
ยังไม่รู้อ่ะยังไม่รู้ตัว
เฮ้ยใครไปกลาง
กลางไปสองคน บนและล่างไปหนึ่ง
เฮ้ยกูเอาล่าง
เอากลาง
มึงสองคนไปกลาง ช่วยกัน
มึงบนเดี๋ยวกูล่าง
เด็กกูหิวให้ไม่ต้องห่วง
พูดระยะไกลนะ อย่าให้ป้อมแตกนะ
มากันก้าลืมบอกนะ skill หนึ่งอะ skill สองอะยิงไปทางตรงเถอะหิวให้มึงอะ
มึงฟังกูพวกมึงฟังกูอย่าให้ป้อมกลางแตกเด็ดขาดถ้าแตกมันจะสวยมาก
แตกแล้ว
คิโมจิใช่ป่ะ
ซ้ายและซ้ายขวาแตกได้เว้ย ฝั่งกูไม่น่าจะโดนอ่ะ
ไปล่างนะ
ไอ้ไก่เน็ตผิดนะ
ไอ้กายเร็วดิไอ้กายไปกลาง
อะไร
อัพ skill สองก่อนเชื่อกูโอ้ยกายรู้ว่ะ กายไม่อัพเป็น
มันเป็นสกิลสองใช่ไหม โอ้โอ้โอ้ช้า
ปกติ skill แรกจะมาบ่อยเว้ย
เฮ้ยรีบไปการพิกซี่มาแล้ว
พิกซี่มันมาแล้วเรามัน
โอ้เพนด้าเพนโอ้โหเพนเฮ้ยใครมาช่วยกูก่อนไอ้เหี้ยแม่งโดนเพนด้าไล่ตามไอ้เหี้ย
<laughs> กูมาสอง เฮ้ยมึงสู้ได้สัตว์เชื่อกูดิ
เออกูรู้กูพยายามอยู่
กูรู้ว่ามึงสู้ได้ กูรู้ว่ามึงทำได้
กูต้องการ skill หนึ่ง
ฆ่าได้
นี่
กระสุนอะ
นี่ นี่ มึงจะอธิบายมากไอ้สัตว์เดี๋ยวเขาจะไปฟังหมด สรรพสิ่งล่วงโรย ดอกไม้แห้งเหี่ยว
ไม่เหี่ยวใช่ป่ะ
อยู่ตัวคนเดียว เปล่าเปลี่ยวใจ
ตัวคนเดียว
ครับผม อาจจะมีซีซั่นสองนะไม่ใช่ไม่ใช่ซีซั่นสองเรียกว่าอะไรนะ
ตาสอง
ไม่ใช่ part สองเขาเรียกว่าอาจจะมีต่อไงเวลาอาจจะยาวนาน อัดจะอัดไม่ได้นะ
เฮ้ย
An enemy has been defeated.
ฆ่าไม่ได้เลยโรบิน
โอโลเป็น โอ้บอย
ไม่ได้เลยนะจ๊ะโรบิน
ไม่กล้าเข้ามาไอ้พัน แม่งกลัวกูไอ้เหี้ย โอ้โหโอ้โห
Focus, please.
เรียบร้อยฆ่าไปหนึ่งตัวไม่ได้เลยตัวโหดด้วย
โอ้ยกูจะตามมานานเนี่ยพวกมึงก็อยู่สองคนนะไอ้เหี้ย
กูอยู่คนเดียวอ่ะเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยมาแล้วเว้ยอัพ ยอด
An enemy has been defeated.
มาบนไหน
You have defeated an enemy. Too beautiful to lose.
ให้กูตอบก่อนที่
เก็บสองว่ะ
Defeated an enemy.
เก็บแล้วหนึ่ง
บอกเลยนะยากไม่ต้องกลับบ้านก็ได้ เสียงดังไปหน่อยปะวะ
โอ้ไปมา
ขอเสียงครับผม
ตายแล้ว
มาหน้าปรับเสร็จแล้ว
Look at me. I'm in charge now.
ครับผมตอนนี้แข่งกันฆ่าบอทแล้วนะครับผมไม่รู้ใครติดมือโหดกว่ากัน ครับผมไม่รู้ครับใครติดมือโหดกว่ากันครับ กูฆ่าไป3แล้วครับผม
ใครเล่นล่างกับผมไหมครับใครเล่นล่างกับผมหน่อยครับฮะใครเล่นล่างกับผมไหมครับป้าขอโทษนะ มันอยู่คนเดียวก็ได้ครับ เร็วครับเร็วครับเดินเร็ว
ตูม ตูม
เดี๋ยวแพนด้าคลองผม
มันไม่ใช่บัตนะเว้ยบัตเตอร์
เฮ้ยเฮ้ย
ตีเหรอมึงคิดตีเหรอ ผมฆ่าไป4แล้ว ผมฆ่าไป4แล้วนะครับผม
เฮ้ยขอ ไอ้เหี้ยกู
An enemy has been defeated.
เฮ้ยน็อตเฮ้ย
อะไรเขาฆ่าไป4 5 6 ตัวแล้ว
ช่วยก่อนแล้วช่วยก่อนช่วยก่อนตีป้อม
An enemy has been defeated.
โอ้ยแทงแม่ง
แวนเฮลซิงครับแย่งครับตอนนี้แวนเฮลซิงแย่งคิวมาครับเฮลซิงบอกว่าไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ฆ่าเลยขอฆ่าบ้างแหมฆ่าไปแล้วครับ1ศพนะ
เฮ้ยอัดป้อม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 ครับ
ว่าแวนเฮลซิงครับเป็นแวนเฮลซิงบอกว่าเอ้ยกูฆ่าได้แล้วเว้ย
ป้อมป้อมป้อม อัดป้อมอย่างเดียวช่วยกูแล้ว
4แต่ กูมี2 คนที่จะต้องการเราอะ
Look at me. I'm now.
ขึ้นงานออกของให้ มา
ก็เสียหัวใจ ตัวกูฆ่า5ตัวละ
Your battle is gonna be music to my ears.
โอ้โหที่ ยิงไม่เข้า ตูมตูม ไอ้สัตว์
ไอ้ซื้อเนี่ยดีสุดละ
ไปไหนไอ้สัตว์ไปไหนไอ้สัตว์ไปไหนไอ้สัตว์
มาพร้อมไหม พร้อมไหม 3 2 1
ไป
ไม่มี
ไหนไอ้สัตว์ไปไหนไอ้สัตว์ฆ่าไป6ตัวแล้วครับจังหวะนี้
ลุก
นาตายาไม่เคยปานีใครครับบอกไว้ก่อนเลย
เอากูแดกด้วย มึงอยากเสือกมึงอยากเสือก โอเคโอเค thank you thank you
ใครก็ได้มาเพิ่มมานาให้กูหน่อยนะ
มึงไปเลยมึงไปไป
เฮ้ยพวกมึงอ่ะ3ตัว
ไอ้ในตอนนี้
พวกมึง3ตัวเอามังกรเลยสัตว์ไม่ต้องมาหากูละ นี่คือคำสั่งลูกพี่สัตว์ ตู
Legendary!
ได้หมดทุกตัวเลยปะวะ
ทุกคนได้หมดทุกคนได้หมด ก็บ้างก่อนมาน้ำ ไปกลางพิกซี่ยังอยู่เลย ใครแม่งเฝ้ากลาง
โอ้ยจ้าช่วยกันกูโดนลุมนะ
ดูสิออนอยู่เดี๋ยวให้กูไปช่วยแทนก็ได้
เอ้ยแวนซิ่งไปแล้ว ไม่ต้องมากูคนเดียวกูกลางสองคนได้ ตอนนี้ครับผมฆ่าไป7ครับเพื่อนผมทุกคนเนี่ย แหวนบอกฆ่าไป4ครับ แหวนโหดกว่านะไอ้นี่ครับ แหวนยังโหดกว่าเลยครับ แหวนกูโคตรโหดครับ แหวนยังโหดกว่านี่เลยครับเขาเรียกว่าอะไรนะ ตอนนี้ครับแหวนโหดตอนนี้ ตอนนี้แหวนฆ่าไป4แล้วเนี่ย
มึงรู้ได้กูฆ่าเท่าไหร่เนี่ย
2ไอ้สัสกูแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งรัด
3แล้วเนี่ย ตัวผู้หญิง
ให้ว่าวเลย
เราเลือก
มึงไม่บอก
ให้แทนหัวใจ โอ้ ไม่เห็นชื่อกูขึ้นตลอดไหมเนี่ย
ไอ้การมึงขึ้นเลนกลางเลยแต่มึงไม่ต้องลาคิวไป ไปคิว
เอ็มเจมเมอร์ได้ไล่คุณจานออกแล้วนะครับผม
ไปชิวชิวชิวไปกันสักทีเลย
ตอนนี้ยังไม่มีใครตายครับในทีมครับตอนนี้ครับ นี่คือว่าได้ตัวดีมา โอ้ยอยากแปลงร่างอัดนะ
ยังว่ะ ช่วยตอนนี้ยิ่งดี
เออ
ช่วยตอนนี้ยิ่งดี มึงดู
ไอ้สัตว์มึงปล่อยกู ปล่อยให้ไว้ ไป
อยู่พี่แท้
หนึ่งหนึ่งเอาแหวนเดินซิ่งแหวนเดินซิ่งเลยขอตัดคลิปนี้ครับเดี๋ยวต่อคลิปต่อครับ เจอแค่นี้นะครับผมเลิกเล่นแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็เลิกเล่นแล้วเจอกันครับซียูเกนครับ